ทุกคนครับคือแม่งมีเพื่อนคนหนึ่งของผมเนี่ยหินปูนเนี่ยแม่งแบบเต็มปากเลยแบบนี้เลย เนี่ยที่ขึ้นรูปเลย คือแบบ
โอ้โห
หมอยังตกใจอะว่าแบบไปทำอะไรมาทำไมไม่ไม่มาขูดหินปูนผมเองเนี่ยก็รู้จักมานานแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไงดีวะกู
ตกใจสิ นั่นปากหรือดากอะ
กูก็ลำบากใจกูไม่อยากจะพูดอะเออแต่ทีนี้
ปากเน่าขนาดนี้
ก็เลยแบบบอกแม่งไปเลยว่าแบบเฮ้ยมึงไป คลินิกไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไปหาหมอฟันนั่นแหละแล้วหมอก็ตกใจคนที่แบบไม่เคยขูดหินปูน
หัวหนาหนาก็ตีนกูอีก
ไม่เคยขูดหินปูนเลยแล้วคือ เยอะมากเยอะเหมือนในรูปที่ผมขึ้นเลยขูดมาแม่งบอกโล่งโล่งมากเว้ยโล่งโล่งจนแบบ แม่งบอกว่าโหลุงนี้ขูดตั้งนานแล้ว
มันเพิ่งขี้เสร็จอะ
แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะสองเดือนสามเดือนอ่ะแม่งมาแล้วเออก็ไปดูเฮ้ยมึงแปรงฟันไงของมึงวะก็แปรงโอเคนะเออแต่ทีนี้เนี่ยมันมันติดอยู่อย่างนึงคือแม่งแดกแล้วนอน
ไม่รู้ ก็สมน้ำหน้ามึง
มันกินแล้วมันก็นอนเว้ยแล้วมันก็แบบบ้วนปากเฉยทีอันนี้แหละที่ทำให้หินปูนขึ้นเยอะ
เออดีสมน้ำหน้า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องแปรงฟันให้ถูกวิธีแล้วก็แปรงให้นานแล้วก็ที่สำคัญเลยครับอันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่าในโลกนี้ครับมีแปรงสีฟันที่ดีอยู่อย่าง
มึงหัดแปลง มึงหัดแปลงดีๆนะ
Sparkle Ionic ตัวนี้นะครับวัตถุไอออนลบเนี่ยนะครับมันก็จะไปสลายคราบพวกคราบพลัคคราบหินปูนนะครับทำให้ฟันของเราเนี่ยสะอาดยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยแล้วตั้งแต่ที่เพื่อนผมใช้อันเนี้ยมันมันขึ้นช้ากว่าเดิมนะครับมันขึ้นช้ากว่าเดิมจะบอกว่าสะอาดเลยมันก็ไม่ใช่นะครับมันขึ้นช้ากว่าเดิมก็ปีอะไปหาหมอ
ใช่ใช่
ก็ฟันก็ยังดีอยู่นะครับสภาพฟันก็ยังดีอยู่คือถ้าใครเนี่ยไม่อยากจะแบบมีสุขภาพฟันที่แย่เนี่ยผมรู้เลยว่าฟันเนี่ย
หมอบอกว้าวเลย
คือถ้าหินปูนเยอะเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นปากด้วยใช่ไหม
ปากเหม็นชิบหาย
ถ้าคุณอยากฟันสะอาดปากสะอาดแล้วไม่มีกลิ่นปากเนี่ย ต้องลดหินปูนก่อน
ไอ้สัตว์คนละหินปูน
ครับแปรงฟันให้ถูกต้องเลือกแปรงให้ดีนะครับ Sparkle Ionic นะครับในตะกร้าเลยนะครับผมผมบอกเลยว่า ใช้แล้วชีวิตแบบคุณจะดีขึ้นเลยสุขภาพฟันสุขภาพปากเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ